I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ผิดแผนสื่อชื่อดังเปิดเผยนะครับว่าลิเวอร์พูลยกให้การเซ็นสัญญาของคอลาดไลเมอร์เป็นตัวเลือกอันดับที่ 1 แต่สุดท้ายก็จบที่อาตูเมโลซึ่งเป็นตัวเลือกอันดับที่ 2 นะครับ มีรายงานข่าวที่น่าสนใจออกมาว่าทางสโมสรลิเวอร์พูลได้พยายามไล่ล่าตัวคอลาดไลเมอร์จนถึงนาทีสุดท้ายของตลาดการขายนักเตะแต่แล้วการย้ายทีมในเดียวนี้ก็ไม่สามารถเกิดขึ้นได้ทำให้ลิเวอร์พูลหันไปให้ความสนใจในตัวของกองกลางจากยูเวนตุสรายนี้ในทันทีและสามารถปิดเดียวอาตูเมโรเข้าสู่ทีมได้เป็นผลสำเร็จนะครับและเปิดตัวอย่างเป็นทางการไปเมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาและถือได้ว่าอาตูก็คือนักเตะรายใหม่คนที่ 4 ของลิเวอร์พูลที่คว้าตัวเข้าสู่ทีมในช่วงตลาดหน้าร้อนที่ผ่านมานะครับ โดยรายงานนี้มาจากเดอะแอธเลติกนะครับก็ได้ออกมาตีข่าวที่น่าสนใจเกี่ยวกับเส้นทางการย้ายทีมของอาตูเมโลที่เพิ่งย้ายเข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาว่าในความเป็นจริงแล้วคอลาดไลเมอร์คือกองกลางตัวเลือกอันดับแรกของลิเวอร์พูลที่ต้องการคว้าตัวเข้าสู่ทีมในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของตลาดซัมเมอร์และที่ผ่านมานั้นลิเวอร์พูลก็ใช้ความพยายามในการเจรจามาโดยตลอดแต่ก็ถูกทางอาบาเลซิกตอบปฏิเสธที่จะเจรจาพูดคุยเรื่องการย้ายทีมของนักเตะรายนี้มาโดยตลอดนะครับโดยทางด้านอาบาเลซิกให้เหตุผลว่าถ้าหากปล่อยคอลาดไลเมอร์ออกจากทีมไปในช่วงท้ายของตลาดการซื้อขายนักเตะแล้วก็จะทำให้ทีมของพวกเขานั้นเสียสมดุลอย่างหนักเพราะคอลาดไลเมอร์คือนักเตะคนสำคัญของทีมและต่อให้พวกเขายอมปล่อยคอลาดไลเมอร์ออกจากทีมไปให้กับลิเวอร์พูลพวกเขาก็ไม่มีทางที่จะหานักเตะใหม่เข้ามาแทนที่ของคอลาดไลเมอร์ได้เลยดังนั้นทางออกทางเดียวของอาบาเลซิกก็คือให้นักเตะรายนี้อยู่กับทีมต่อไปแม้ว่าสัญญาของเขากำลังจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าก็ตามทีนะครับ โดยทางด้านจารุก้าเดมาชิโอสายข่าววงในระดับ tier หนึ่งนะฮะก็ได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลชวนอึ้งว่าอันที่จริงแล้วลิเวอร์พูลก็มีตัวเลือกอยู่ในใจอยู่ 2 คนนั่นก็คืออาตูเมโลและเดนิสซากาเลียซึ่งทางยูเวนตุสได้แจ้งแล้วนะครับว่านักเตะทั้งสองคนนี้สามารถย้ายออกจากทีมได้ในทันทีแต่สุดท้ายแล้วทางลิเวอร์พูลก็มองว่าอาตูเมโลน่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดของพวกเขาในตอนนี้และไม่ได้เลือกเดนิสซากาเลียตามที่ยูเวนตุสพยายามเสนอเป็นตัวเลือกให้ และสุดท้ายแล้วนะครับเดนิสซากาเลียก็เลือกที่จะย้ายไปค้าแข่งกับเชลซีและลิเวอร์พูลก็ได้ตัวอาตูเมโลเข้าสู่ทีมตามที่พวกเขาต้องการ จิมมี่ กาลเกอร์พูดถึงความพ่ายแพ้ของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนั้นเป็นเพราะกรรมตามทัน จิมมี่ กาลเกอร์พิธีกรและนักวิจารณ์ชื่อดังจากทั้งช่อง Sky Sports ก็ได้มาพูดติดตลกว่าความพ่ายแพ้ของนิวคาสเซิลที่มีต่อลิเวอร์พูล 2-1 เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาว่าเป็นเรื่องที่ตลกมากๆที่นิวคาสเซิลแพ้กับลิเวอร์พูลในช่วงท้ายเกมในตอนนั้นผมนึกออกได้ทันทีว่ามันเป็นผลกรรมที่พวกเขาสร้างเอาไว้กับลิเวอร์พูลพวกเขาพยายามเล่นตุกติกกับทีมของเราตลอดทั้งเกมแต่สุดท้ายแล้วพระเจ้าก็ลงโทษพวกเขาในทันทีแบบไม่ต้องนั่งรอให้เสียเวลา ผมขอพูดถึงแทคติกของเอ็ดดี้ฮาวในเกมพบกับลิเวอร์พูลว่าเป็นการเล่นที่น่าอับอายและทีมอื่นไม่ควรลอกเลียนแบบโดยผมมองว่าผู้เล่นนิวคาสเซิลแต่ละคนไม่มีความฟิตที่เพียงพอหรือยังไงกันถึงได้มีอาการบาดเจ็บและเป็นตะคริวเกือบทั้งทีมผมเห็นนักเตะนิวคาสเซิลพยายามที่จะเบรกเกมลิเวอร์พูลตลอดทั้งเกมด้วยการแกล้งได้รับบาดเจ็บไม่คนนี้เจ็บอีกสักพักคนข้างๆก็บาดเจ็บตามไปด้วยคนเหล่านี้เหมาะสมกับการเป็นนักเตะอาชีพจริงเหรอและโดยเฉพาะในรายของผู้รักษาประตูนิกโป๊ป ที่เมื่อไรก็ตามที่ตัวของคนนั้นได้รับบอลเข้าซองเขาก็จะพยายามล้มตัวลงนอนและเบรกเกมตอนนั้นในทันทีซึ่งผมก็มองว่าพวกเขาทั้งทีมนั้นทำเรื่องที่น่าอับอายที่เล่นแท็กติกนี้กับลิเวอร์พูล แน่นอนว่าพวกเขาเกือบใช้แผนแกล้งเจ็บได้เป็นผลสำเร็จแต่พวกเขาก็ถูกฟาบิโอ คาร์วาโย ยิงประตูชัยในนาทีที่ 98 และไม่เหลือเวลาให้นักเตะนิวคาสเซิลได้แก้ตัวเลยซึ่งนั่นถือเป็นกรรมที่นิวคาสเซิลได้ทำกับลิเวอร์พูลเอาไว้ตั้งแต่ต้นเกมพวกเขาโดนกรรมติดจรวดพวกเขาแพ้เราไม่ใช่รูปเกมแต่เป็นเพราะความแตกต่างเรื่องของดวงมากกว่าชัยชนะของลิเวอร์พูลในเกมนี้มันน่าทึ่งมากเราได้รับการต่อเวลาเพิ่มเติมอีกถึง3นาทีและเราก็ฉวยโอกาสการทำประตูขึ้นนำได้เป็นผลสำเร็จมันเป็นเรื่องที่ตลกและน่าสมน้ำหน้าจริงๆที่พวกเขาต้องแพ้กับลิเวอร์พูลกับประตูผีจับยัดของฟาบิโอ คาร์วาโยจากนั้นทางด้านของจิมมี่ กาเลเกอร์ก็พูดต่อไปนะครับว่าฤดูกาลนี้ทั้งฮาวิเลียตและฟาบิโอ คาร์วาโยนั้นจะเป็นปรากฏการณ์ของลิเวอร์พูลเขากำลังเติบโตร่วมกันในสปีดที่เร็วมากและการมีอยู่ของฮาวิเลียตในแดนกลางของทีมนั้นทำให้ทีมแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นในขณะที่นักเตะอย่างฟาบิโอ คาร์วาโยก็ขับเคลื่อนแดนหน้าของทีมได้แบบไร้ที่ติและมีส่วนร่วมกับแทบทุกประตูที่เกิดขึ้นและผมเชื่อว่าฤดูกาลนี้จะเป็นฤดูกาลที่ใหญ่ของพวกเขาทั้งสองคนผมเชื่อว่าฟาบิโอ คาร์วาโยจะสามารถกลายเป็นยอดนักเตะของหงส์แดงลิเวอร์พูลได้ในอนาคตอันใกล้นี้และถ้าหากไม่เกิดอาการบาดเจ็บร้ายแรงขึ้นเสียก่อนนะครับ เจอร์เก้นคล็อปเปลี่ยนใจไม่ปล่อยแนทฟิลิปออกจากทีมในนาทีสุดท้ายเพราะกำลังกังวลเรื่องอาการบาดเจ็บของผู้เล่นภายในทีมคนอื่นๆสโมสรลิเวอร์พูลก็ตกเป็นข่าวมาโดยตลอดในช่วงที่ผ่านมาว่าพวกเขานั้นกำลังใช้ความพยายามอย่างเต็มที่ที่จะขายแนทฟิลิปออกจากทีมให้ทันก่อนที่ตลาดจะปิดตัวลงและที่ผ่านมากองหลังในวัย 25 ปีรายนี้ก็ตกเป็นเป้าหมายในการเสริมทัพของทั้งแอสตันวิลล่าและเซาท์แฮมป์ตันหลังจากที่ทั้งสองทีมนี้พยายามมองหากองหลังรายใหม่เข้าสู่ทีมมาโดยตลอดโดยล่าสุดก็มีรายงานข่าวที่น่าสนใจจากเดวิดออสตินนักข่าวชื่อดังจาก The Atlantic ก็ได้ออกมาให้ข่าวว่าสโมสรเซาท์แฮมป์ตันกำลังใช้ความพยายามอย่างเต็มที่ที่จะซื้อตัวแนทฟิลิปและลิเวอร์พูลเองจะไม่ขายแนทฟิลิปในตลาดรอบนี้หลังจากที่ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้หลายสโมสรพยายามติดต่อขอซื้อตัวกองหลังในวัย 25 ปีรายนี้เข้ามาร่วมทีมโดยตลอดแต่ทางลิเวอร์พูลนั้นไม่อนุญาตให้แนทฟิลิปออกจากทีมไปตามที่ตัวของเขานั้นต้องการตั้งแต่ในตอนแรกโดยทางเจอร์เก้นคล็อปนะครับยืนยันว่าแนทฟิลิปนั้นถูกลิขิตให้อยู่กับลิเวอร์พูลต่อไปโดยให้เหตุผลสำคัญก็มาจากการที่ทั้งอิบราฮิมาโกนาเต้และโจเอลมาติฟได้รับบาดเจ็บตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นของฤดูกาลบวกกับฟอร์มการเล่นของโจโกเมสที่ไม่น่าไว้วางใจสักเท่าไหร่รวมถึงการปล่อยยืมตัว ลิสวิลเลียมและเชฟฟันเดเบิร์กออกจากทีมไปนั้นทำให้ลิเวอร์พูลเหลือตัวเลือกใช้งานเพียงแค่ไม่กี่คนเท่านั้นผมยอมรับว่าผมเคยอยากจะขายแนทฟิลิปออกจากทีมไปตั้งแต่ช่วงตลาดซัมเมอร์เปิดทำการในช่วงแรกๆและเราอยากลดภาระค่าใช้จ่ายของสโมสรและตอนนั้นแนทฟิลิปก็ไม่ใช่นักเตะตัวเลือกแรกของผมมานานแล้วแต่สุดท้ายเมื่อผู้เล่นตัวหลักยังไม่หายจากอาการบาดเจ็บ ทำให้ตอนนี้ทีมเหลือตัวเลือกน้อยมากในแดนหลังดังนั้นการขายแนทฟิลิปออกจากทีมไปนั้นมันไม่ใช่ความคิดที่ดีของเรานัก และเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานั้นสโมสรเซาท์แฮมป์ตันก็ได้ยื่นข้อเสนอที่ดีมากๆเข้ามาให้กับลิเวอร์พูลพิจารณาแต่ผมก็ต้องจำใจปฏิเสธข้อเสนอดังกล่าวทิ้งไปเพราะอยากให้แนทฟิลิปอยู่ช่วยเหลือทีมต่อไปอย่างน้อยอีกหนึ่งฤดูกาลหรือจนกว่านักเตะที่ได้รับการบาดเจ็บในช่วงก่อนหน้านี้ทุกคนนั้นสามารถฟิตกลับคืนสู่สนามได้อีกครั้งและผมก็ไม่รู้ว่าผมตัดสินใจถูกไหม แต่ที่แน่ๆก็คือผมรู้ว่าแนทฟิลิปรักสโมสรแห่งนี้และเขาอยากจะอยู่ค้าแข่งกับลิเวอร์พูลให้นานที่สุดดังนั้นจึงเป็นสิ่งที่ตัวของผมนั้นกลับมาเชื่อมั่นและไว้ใจแนทฟิลิปอีกครั้งเจอร์เก้นคล็อปกล่าวทิ้งท้าย นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่2 กุมภาพันธ์นะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ